มา ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ดีใจ ดีใจ โอ้ ดีใจ ดีใจ ไป อาเจ้า อาโจ อาจุย ไป อ้าว โอ้ ไป ไป เร็ว เร็ว ไป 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 ดีใจหลาย หมดวันเลย ดีใจหลาย หมดวันเลย เฮ้ย หมดวันดีใจ ปล่อยหมดวันอ่ะ เอฟซี ทุกวันอ่ะ ทำงาน ไป เร็ว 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 เฮ้ย โอ้ ไป อาเจ้า เจ้า ไม่ เจ้าข้ามสะพานเด้อ นี่แสนทรัพย์ ไอ้นี่ไม่ค่อยออกกล้องนะ แสนทรัพย์มึงอะ ฮะ แสนทรัพย์ ไป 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 พาข้ามสะพาน เอฟซี ไป ไปนู่น นู่น นู่น ไป เร็ว ไป ข้ามไป ไป ไป ไม่หล่นหรอก เร็ว ฮะ